สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 เมษายนนะฮะ ก็ไม่ได้ถ่ายมา 2 วันนะฮะ 2 วันที่ 2 วันที่ 3 ไม่ได้ถ่ายเพราะไม่ได้มีอะไรนะฮะ ก็นั่นแหละ ถ่ายไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะฮะ <laughs> อย่าเปลืองเวลาตัดจะถ่ายให้มันเปลืองเวลาตัดต่อเปลืองเวลาอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านหยุด 2 วันนะฮะ ก็ ถ่ายมาบอกก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจู่กูไปถ่ายพรุ่งนี้เลยแล้วแม่งเห็นเวลาปิดมันอาจจะแบบกระทันหันเกินไปนะฮะแบบจู่ๆแบบดูวิดีโอที่หนึ่งหนึ่งแบบกูบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานนะ แล้ววันต่อเราคลิปต่อไปวันที่ 5กูไม่ได้ทำงานนะมันก็อาจจะแปลกๆนะฮะก็มาบอกก่อนแหละเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่เขาไป แม่กับลุงโจเขาไปนนทบุรีนะฮะกลับไป อพาร์ตเมนต์เก่าที่เขาอยู่ก็เพราะว่า มีธุระอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไป2วันนะก็เดี๋ยวร้านหยุด2วันผมก็อยู่ที่ร้านเนี่ย2วันเพราะผมขี้เกียจไปนะฮะก็บอกว่า <laughs> เห็นบอกว่าเดี๋ยวพาถ้าเกิดไปด้วยนี่เดี๋ยวพาไปเดินเดอะมอลล์นะฮะไม่ต้องไปเดินเดอะมอลล์นะฟิวเจอร์ไอฟิวไม่ใช่ฟิวเจอร์ไอ เซ็นทรัล <laughs> นครปฐมมันก็เหมือนพอๆกันแหละมันคล้ายๆกันแหละนะฮะก็ถ้าเกิดกูอยากเดินห้างก็ไปเดินก็ได้ร้านหนังสือการ์ตูนก็มีกูซื้อ นั่นแหละจริงๆกูว่าเดอะมอลล์งามวงวานกูหาร้านหนังสือการ์ตูนไม่เจอสมัยก่อนมีไม่รู้ตอนนี้มันถ้ามีก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วอะ <laughs> นะ แต่นั่นแหละฮะวันนี้ก็เลยไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ร้านปิดนะแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะไปหาอะไรนิดนึงอาจจะไปเดินอะไรเดินข้างนอกนิดนึงครับเพราะว่า ก็พรุ่งนี้ร้านหยุดนะกูอยากทำอะไรก็ทำได้นะเพราะไม่มีใครอยู่ร้านนะฮะ <laughs> ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกหน่อยก็ได้เพราะกูไม่ได้ทำงานพรุ่งนี้ก็นี่แหละร้านเปิดมาหลายวันนะคือ ร้านหยุดซะหน่อยก็ดีแล้วหยุด2วันคล้ายๆหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ นี่เดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วไม่รู้เป็นเหี้ยรู้สึกไม่ ค่อยไม่สบายแปลกๆอาจจะนอนไม่พอก็แล้วเมื่อคืนนอนน้อยนะฮะ นั่นแหละ ก็ปิดคลิปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมกูถ่ายกันแล้วก็กลัวไปข้างนอกแล้วแหละถ้าไงไปเจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ